บ้านเรามี
ราคาบอกไม่ได้
บ้านเรามีอยู่ต้นหนึ่ง แต่เป็นเครื่องแดงเนี่ย ดีว่า ไม่ได้
น่ารักดิ
มันกันติดตั้งหลุดหลุดไทยลาวด้วยจ้าไทยลาวด้วย
ทำอะไรกันเราเก็บ
เอาได้ชุดนี่
ประมูลประมูลประมูล
ไหมนะ ฮะ
นี่ฮะตรงนี้ป่ะของฝากของฝาก
วันนี้วันนี้ใคร วันนี้มีใครได้มีแบบใครมีอาจารย์คุณเอานั้นมาเบ้า
อะ
เทียนยี่แปดเอามาเบ้าเอาประมูลประมูลเบ้า
เอามาเอามา
เออคืนนี้แหละ
ยี่แปดอ๋อเอามาด้วยใช่ไหม
เอาด้วยแล้วคืนนี้
ก็ประมูลกันเด้อ
เอาให้แล้ว
ตัวนั้นเลย
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไหน ห้าพัน เอ้าแล้วแล้วทำไมพี่ไม่ไม่ไม่ต่อให้เขาเล่า เข้าใจ ไอ้กลัวรถลายแหม
ไม่ใช่มันมียางอยู่เห็นป่ะ
มียางมียางต้องดึงดีๆ นี่
ไอ้อะ
แต่แต่เราไม่ชอบสายมันใหญ่อะ
โอ้
นะ แต่เขาแต่มันดีตรงมันได้ตั้งมันได้ตั้งเท่าไหร่
แต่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 สายใหญ่มันได้โอ้กี่เม็ดอะนี่
ประมาณห้าเมตร
กี่วัตต์
โอ้ไม่ยากเม็ดเนี่ย
เอาไหมยางลอง
เอาดิ
<laughs> ตัดเองเอาซิลิโคนในพ็อกเก็ตมาตัด
แล้วมีอะไรขายอีกพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
งัดออกมางัดออกมา
พี่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเถอะสิ
ไม่รู้กี่ตังค์แล้วเพื่อนนะ
ซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ขายกี่บาทแหวก็ขายก็แหม่
อ่า
ไม่รู้เท่าไหร่
แม่งแม่งพี่อยู่ในตลาดพี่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 อยู่กรุงเทพพี่ซื้อได้ง่าย
ก็ กำไรแค่พันห้าก็พอมั้ง
อยู่กรุงเทพซื้อซื้อได้ง่าย
แค่ดำโชว์ทีดิเท่าไร
เอาโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
เท่าไรโชว์ที
เจ้าของโชว์แล้วเจ้าของอ่ะยังมีเท่าไอ้ราคาเลยนั้นเนี่ย
สเปคไหมสเปค รายละเอียดไม่รู้ตรงไหน จำไม่ได้
โอ้นี่ไม่ได้กล่องยานเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเช็คราคารู้แล้วว่ามันบอก